ครับ ก็ขอสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ลุงก็ จะได้พาทุกท่านมา ชม เกี่ยวกับ มะม่วงนะครับ ซึ่งเป็นมะม่วงพันธุ์ที่มีคุณลักษณะ คุณสมบัติที่ค่อนข้างจะแตกต่าง ไปจาก พันธุ์อื่นๆนะครับ มะม่วงพันธุ์นี้ก็คือพันธุ์มหาชนกนะครับ เป็นพันธุ์ที่ ลักษณะของลูกก็จะ ลูกเกลียวยาว ลูกคล้ายๆกับเป็นลูกเล็ก ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่เวลาสุกนี่ รสชาติก็จะ หอมหวานนะครับ ความหวานนี่ก็จะ ไม่หวานมากเหมือนน้ำดอกไม้นะครับ แต่ก็ใกล้เคียง แต่ความหอมนี่ หอมมากกว่านะครับ ก็ถึงบอกว่าเป็น มะม่วงพันธุ์ที่มีรสชาติ หอมหวานนะครับ ซึ่งลุงเองก็ ค่อนข้างจะชอบก็เลยได้ หาพันธุ์ มหาชนกนี้มาปลูกเอาไว้นะครับ หลายต้นเหมือนกันครับ หลังจากปลูกไปแล้ว 2-3 ปีเนี่ยเขาก็ ให้ลูกตั้งแต่ปีแรกๆนะให้เหมือนให้ตั้งแต่ปีที่1เลย ให้มาเรื่อยๆก็ได้รับประทานกัน มากกว่าพันธุ์อื่นๆนะครับ ซึ่งลุงเองก็มีมะม่วงอยู่หลากหลายพันธุ์ นะครับ ที่เป็นลูกดิบก็พอกินดีนะฮะก็กินได้ แต่ถ้าลูกสุกนี่ก็จะพิเศษหน่อย สำหรับผู้ที่สูงอายุก็ชอบกันนะครับ พอลุงได้นำมาปลูกเอาไว้นี่ ลุงก็ได้ขยายพันธุ์โดยการ ใช้ยอด ไปเสียบ ต่อยอดพันธุ์อื่น นะครับ ก็ที่ใช้ต้นแม่พันธุ์ต้นอื่นก็เป็นพันธุ์ น้ำดอกไม้มัน แล้วก็พันธุ์ เขียวใหญ่นะครับ ก็ได้ทดลองเอาไปเสียบยอดดู ประมาณ น่าจะ10กว่ายอดนะครับ ก็ติด เกือบจะ 100% นะประมาณ 90% ได้ ที่ไม่ติด ก็จะ เน่าตรงที่เราพันไม่ดีเท่านั้นเองนะฮะที่พันดีๆก็ติดทั้งหมด นะครับ ก็ได้ทดลองดูตามภูมิปัญญาของ ชาวเกษตรกรอย่างเราๆนะครับ นี่ช่วงนี้ก็ออกฮะออกลูก ก็ออกเยอะอยู่เหมือนกัน ลุงก็ได้ห่อเอาไว้บ้าง เอาไว้กินสุก นะครับสำหรับคุณผู้สูงวัย นะ ก็ทำกันไป นะครับจะได้ไม่ว่างจนเกินไป วัยของลุงนี่ก็เยอะพอสมควรแล้วก็หาเรื่องทำไปเรื่อย นะครับ ที่เราได้นำไป ต่อยอดก็ได้ผลแล้วนะออกลูกแล้วด้วย ได้ออกลูกแล้วนะครับ ปีที่แล้วก็ออกไปประมาณ3โล ลูก ก็คือยังไม่ต่อเยอะ ถ้าออกลูกดกมากก็ไม่ได้เดี๋ยวมันจะปริแตก ไอ้ตรงที่รอยต่อนะครับแล้วก็เก็บไว้แค่ประมาณ2ลูก3ลูกเต็มที่ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ได้ผลดี พอสมควร นี่ฮะก็ช่วงนี้ก็รู้สึกจะมีโรคอยู่บ้าง เพราะเราไม่ได้ฉีดได้พ่นยาอะไรเลย ให้เป็นไปตามธรรมชาติ ออกลูกก็ตามธรรมชาติ ไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงฆ่าหนอนอะไรนะไม่ได้ฉีดทั้งสิ้น นะครับเนี่ยออกช่อมาก็ติดบ้างไม่ติดบ้างในลักษณะนี้ก็ไม่ติด ติดแล้วก็ร่วงฮะ ร่วง เพราะว่าเขาออกมาก็จะติดลูก2ลูก3ลูกเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ค่อยสมบูรณ์ฮะ เนี่ยต้นแม่พันธุ์ ตัดไปเนี่ยที่ว่าเสียบยอดก็เราก็ไปเสียบแบบนี้ แตกละแตกยอดละนะพอหลายยอดก็เริ่มออกแล้วก็แก่ละ ใบเริ่มแก่นะครับ เนี่ยลักษณะนี้ก็ ขอให้ติดตามลุงกดติดตามให้ลุงหน่อยนะครับ